สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาขอแนะนำวิธีการเล่น Neighbor Tone นะครับ ก็ตรงตัวเลยนะครับ Neighbor ก็คือเอ่อเพื่อนบ้านนะครับสำหรับดนตรีก็น่าจะเป็นโน้ตตัวที่อยู่ข้างๆนะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าใช้ยังไงบ้าง ผมยกตัวอย่างใน Arpeggio ของ A minor นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ฟอร์มนี้ ก็จะมีโน้ต A C E A C E แล้วก็ A นะครับ ทีนี้มาดูตัว Neighbor ก่อนนะครับ Neighbor ก็อาจจะเป็นตัวเสียงต่ำหรือว่าเสียงสูงก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวหลักของเราใช่ไหมครับ Arpeggio ตัวเสียงต่ำก็ลองยึดยึดตามสเกลก่อนนะครับ ตามสเกล A minor เสียงต่ำก็คือตัว G ใช่ไหมครับ เราก็จะเล่นตัว G แล้วไปตัว A ลักษณะนี้ครับ ตัวถัดไป Arpeggio เป็นตัว E ใช่ไหมครับ เราก็ใช้ตัว D ครับ คือตัวก่อนหน้านั้น ตัวถัดไปตัว C ใช่ไหมครับ Arpeggio เราก็ใช้ตัว B ครับ คือตัวข้างๆเคียงกันเลย ถ้า Arpeggio เป็น ก็หมายความว่าใช้ นี่ครับ เป็น Neighbor Tone นะครับ ตัวถัดไปนะครับ เป็น A ที่สาย สี่ แน่นอนเราก็ใช้ตัว G นะครับ ต่อไปเป็น E ที่สาย ห้า นะครับ เช่นกันเราก็ใช้ตัว D ต่อไปเป็นตัว C นะครับ เราก็ใช้ตัว B พอเป็นตัว A เราก็ใช้ตัว G ครับ ฉะนั้นจากที่เคยเล่น ก็อาจจะกลายเป็น เห็นไหมครับว่าได้ไอเดียดีๆเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ ทีนี้อาจจะเป็นตัวที่สูงกว่านะครับ คือตัวที่อยู่ทางขวาก็จะเป็นตัวนี้ครับนะครับ ยึดตามสเกล A minor ไว้นะครับ ไม่ติด sharp ติด flat ต่อไปตัว E ใช่ไหมครับ ก็ข้างๆกันเป็นตัว F ต่อไปตัว C ก็เป็นตัว D ครับ ต่อไปตัว A ก็เป็นตัว B ต่อไปตัว E ครับ ก็เป็นตัว F ต่อไปตัว C ก็เป็นตัว D ต่อไปตัว A ก็เป็นตัว B ครับ ก็อาจจะกลายเป็น ถ้าเราเอามารวมกันนะครับ ก็ได้เช่นกัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะลองฝึก แต่ว่าต้องแม่น Arpeggio ก่อนใช่ไหมครับ ทีนี้อาจจะใช้เป็นลักษณะโครมาติกก็ได้นะครับ ครึ่งเสียง ตัว A เราก็ใช้ลดลงไปก่อนครึ่งเสียงก็คือเป็นตัว G sharp นะครับ ตัว E ตัว C ตัว A ก็เป็น G sharp ตัว E ก็เป็น D sharp ตัว C ก็เป็นตัว B ครึ่งเสียงหมดแล้วครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆ น่าจะได้ไอเดียสำหรับการเอาไปฝึก Neighbor Tone นะครับ ทั้งเสียงสูงแล้วก็เสียงต่ำนะครับ ยังไงลองเอากลับไปฝึกคิดฝึกทำดูครับ สวัสดีครับ